ไอ้พวกสกปรกคิดจะมากินร้านหรูๆหรอ กินขี้ในห้องน้ำแทนแล้วกัน
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะมีใครอยู่ข้างนอกไหม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะมีใครอยู่ข้างนอกไหม คุณ ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะลูกค้ารับอะไรดีคะ
ถ้างั้นผมขอดูเมนูหน่อยละกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ขอโทษนะคะโซนนี้เนี่ยเป็นโซนสำหรับลูกค้า วี ไอ พี ค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมีจองเต็มหมดแล้วค่ะ
อ๋อ เต็มหมดแล้วเหรอครับ แล้วยังมีโต๊ะไหนว่างบ้างอะครับ
ก็ฉันบอกแล้วนะคะว่าวันนี้เต็มหมดแล้วค่ะ
แต่ ผมเห็นว่ามันไม่เห็นจะเต็มตรงไหนเลยนะครับ
นี่คุณ คุณฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอคะฉันบอกว่าเต็มหมดแล้วไงคะ แล้วก็เชิญคุณเนี่ยออกจากร้านได้แล้วค่ะ
ผมว่ามันไม่เห็นจะเต็มตรงไหนเลยอะ ผมขอนั่งโต๊ะนี้หน่อยได้ไหมครับ นะครับผมขอร้อง
แก้ม จัดการด้วยแล้วกัน
ได้ค่ะผู้จัดการ เออต้องขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันหาโต๊ะใหม่ให้ค่ะ
ขอบคุณครับถ้างั้นผมขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับพอดีปวดฉี่ครับ
ได้ค่ะ เออลูกค้าตรงไปนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ
ครับ
ไอ้พวกสกปรกคิดจะมากินร้านหรูๆหรอ กินขี้ในห้องน้ำแทนแล้วกัน
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะมีใครอยู่ข้างนอกไหม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะมีใครอยู่ข้างนอกไหม คุณ ช่วยด้วย
เออลูกค้าคะเดี๋ยวดิฉันช่วยนะคะ
นี่ ถ้าเธอช่วยเนี่ยฉันไล่เธอออกแน่
ผู้จัดการคะแต่ว่าลูกค้าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
งั้นเธอก็เลือกเอาอยากจะเป็นคนดีหรืออยากจะเป็นคนตกงาน
น้อง น้อง คุณ คุณช่วยผมด้วยคุณ
ฮัลโหลค่ะพ่อ
นี่ลูกทำงานอยู่เปล่า
ทำอยู่ค่ะ
นี่ลูกร้องไห้เหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก แล้วใครทำลูกอ่ะ
เปล่าค่ะพ่อ หนูแค่เหนื่อยกับงาน
อดทนหน่อยนะลูก พ่อรักลูกมากนะ
หนูก็รักพ่อนะคะ ฉันจะไม่มีวันให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น ทุกคนต้องได้รับความเท่าเทียมกันสิ ลูกค้าคะดิฉันมาช่วยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะงั้นเชิญลูกค้าข้างนอกเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
อาหารมาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
นี่เธอทำอะไรของเธออ่ะ ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหม ว่าให้ไล่พวกสกปรกบ้านนอกแบบนี้ออกไป
แต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของคุณลูกค้านะคะผู้จัดการ
นี่เธอ
เออน้องๆอาหารน่ากินดีนะครับ
เธอก็อีกคน ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรอฉันออกก็ให้ออกไปไงออกไปสิ อ๋อ ลืมไป ไม่ใช่คนปกตินี่เป็นพวกบ้านนอกแถมสกปรกสงสัยเนี่ยฉันคงต้องให้รปภมาลากออกไปแล้วแหละมั้ง
อ้าวพี่ไทม์ มาทำไมไม่บอกผมกันล่ะเนี่ยผมกำลังจะโทรหาพี่อยู่พอดีเลยเนี่ย
เหรอ <laughs>
เออคุณจูครับนี่พี่ไทม์เป็นรุ่นพี่ของผม เห็นเขาแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะ ผมจะบอกให้เขาเป็นเศรษฐีนำเข้าเครื่องสำอางเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณจูสนใจเนี่ย สั่งกับพี่ผมได้เลยรับรองได้ราคาดีแน่นอนครับ
ค่ะเออ คือ คือ
เออ มีอะไรที่ผมไม่รู้หรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณเป่า คือตะกี้ คุณไทม์เข้าห้องน้ำค่ะแล้วห้องน้ำที่ร้านเราพัง คุณไทม์ก็เลยติดอยู่ในห้องน้ำแต่ว่าดิฉันเข้าไปช่วยแล้วนะคะ
ไม่จริงค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เป่า เรื่องที่เราคุยกันไว้อ่ะ พี่ตกลงที่จะซื้อร้านนี้นะ
เฮ้ย จริงดิพี่
เอาจริงดิ
พูดแล้วอย่าคืนคำนะ
โอ้ย คนอย่างพี่เนี่ยคำไหนคำนั้นพูดแล้วไม่มีคืนคำหรอก แต่ว่า ร้านนี้เนี่ย มันมีอะไรที่พี่ ไม่ชอบอยู่อย่างนะ
อืม อะไรเหรอพี่ถ้าพี่ไม่ชอบอ่ะพี่เปลี่ยนได้เลยนะ
พี่ขอไล่ผู้จัดการคนนี้ออก เพราะเขาเนี่ย เป็นคนที่ชอบดูถูกคน ไม่ให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ตัดสินคนจากภายนอก พี่ว่าเขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการหรอก
ฮะ คุณจูเนี่ยนะพี่ไทม์ ใจเย็นก่อนนะ คุณจูเขาเป็นผู้จัดการที่ดีมากเลยนะ
พี่เห็นว่า มีคนที่เหมาะสมแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่า
ใครเหรอพี่
เธอไง
ดิฉันเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะคุณเป็นคนที่ให้เกียรติคน ไม่ดูถูกคนอื่น แล้วก็ยังไม่ตัดสินคนจากภายนอก ผมว่าคุณเหมาะสมที่จะเป็นผู้จัดการร้านนะ ซึ่งคุณต่างจากเขา ที่เลือกปฏิบัติ
คุณเป่าคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะฉันขอโอกาสสักครั้งนะคะ คือฉันจะ
คนอย่างคุณน่ะ ไม่สมควรที่จะรับโอกาสอีกครั้งหรอกครับ เพราะคุณเนี่ยตัดสินผมตั้งแต่ที่ผมเดินเข้าร้านมา ทั้งๆที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ เป่า เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกันตรงนู้นดีกว่านะ
ได้สิพี่ ไป
คุณจูคะ ยังไงฉันฝากเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะคะ
นี่แกสั่งใคร แกกล้าสั่งฉันเหรอ
คุณจูอย่าลืมสิคะ ว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งงานของฉันอยู่สูงกว่าคุณอะ ฝากด้วยนะคะ